ที่หลังตลาดเก่าอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งชื่อนายประถม นะ นายคนนี้เป็นคนชอบคุยโม้โอ้อวดเป็นคนขี้คุยชนิดที่น่าเกลียดเอามากๆเลยแต่ลูกเมียไม่มีใครขัดคอเพราะรู้นิสัยเขาเสียแล้ว นายประถมคนนี้แต่งเนื้อแต่งตัวดีมีรสนิยม การพูดการจาก็ดูเป็นคนมีภูมิเป็นอย่างยิ่ง ซ้ำยังมีพวกพ้องมากหน้าหลายตาอีกด้วย ตามที่เขาคุยฟังนะ เมื่อคืนเพื่อนมาที่บ้าน 6-7 คนโอ้ยกินกันไปหมดไปเกือบ5 กลมแม่งเมาชีพหมาย ความจริงไม่มีใครมาที่บ้านเขา เขาชอบคุยโม้ไปอย่างนั้นเพื่อโอ้อวดตัวเองว่ากินเหล้าเก่งเพื่อนพ้องเยอะ เป็นชายชาตรี ให้ชาวบ้านเข้าใจว่าคนอย่างเขาก็เจ๋งเหมือนกัน พัดลมเนี่ยเหรอ อ๋อนี่สารวัตรใหญ่ให้มา นาฬิกาเนี่ยผู้จัดการธนาคารให้ โน่นโน่นเหล้าฝรั่งนั่นน่ะบนหลังตู้เนี่ยเพื่อนทำงานเป็นตม.อยู่ดอนเมืองให้มา นี่มันว่าจะขนบุหรี่มาให้อีกบอกมันว่าจะเลิกแล้วไม่ต้องเอามา นี่คือนายปฐม คนไม่รู้ก็นึกว่านายคนนี้กว้างขวางไม่เลวน่าคบหาเอาไว้คงไม่เสียหลาย แต่ยังมีความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่อีก สมัยเมื่อเป็นหนุ่มนี่เขาไม่ได้เป็นอย่างนี้เพิ่งจะมาเพี้ยนเอาก็ตอนที่ล่วงเข้าวัยกลางคนนี่แหละ ทำไมเขาเป็นอย่างนี้ไปได้ เมียเขาเนี่ยรู้ดีกว่าใครเพื่อน เพื่อนๆบางคนก็รู้ต้นสายปลายเหตุของเขาว่ามันเกี่ยวกับสมองของเขาถูกกระทบกระเทือนอย่างหนักในคราวที่เกิดอุบัติเหตุ สมองที่ดีก็เปลี่ยนไปเป็นคนที่สมองไม่ปกติ จากคนที่ไม่ชอบพูดชอบคุยเรื่องของตัวเองกลายเป็นคนคุยโอ้โม้ไม่มีมูลความจริงหรือว่าคุยเกินความจริงเพ้อเจ้อ มันเริ่มมาจากวัยรุ่นนี่เขาเป็นคนดีพ่อแม่รักใคร่มากเรียนเก่ง ไม่ทำในสิ่งซึ่งพ่อแม่จะต้องปากเปียกปากแฉะเลย ช่วงที่เขาเป็นวัยรุ่นนี่แหละเขาก็มีแฟน แต่ว่าแฟนนี่เข้ากับพ่อแม่เขาไม่ได้ แม้ว่าเธอจะเป็นคนสวยก็ตามแต่ว่าพ่อแม่เขาไม่ชอบผู้หญิงที่ ถือได้ว่ามีแต่ตัวก็คือจนนั่นแหละ ฐานะทางบ้านของนายปฐมนี่ถือว่าดี พ่อแม่เขาก็ไม่ต้องการผู้หญิงจนๆให้มาสุขสบายบนกองเงินกองทองของตัว ก็พยายามจะให้นายปฐมเลิกกับผู้หญิงคนนั้นเสียให้เขาเลือกในสิ่งที่พ่อแม่ถือว่าดีกว่า เขาก็บอกกับพ่อกับแม่บอกแม่ พ่อผมรักนีนะครับผมเลิกกับนีไม่ได้หรอกแม่ เขาพูดอย่างเงี้ย แต่ลูกก็ต้องคิดให้ดีนะปฐมนะอนาคตของลูกยังไปอีกไกลนะผู้หญิงคนนี้เรียนหนังสือแค่มศ.3 เท่านั้นแหละ แต่ลูกได้กำลังเรียนมหาวิทยาลัย แล้วทำไมลูกไม่เลือกเพื่อนๆที่เรียนคณะเดียวกันล่ะเยอะแยะไปสวยๆทางนั้นทำไมไปเลือกผู้หญิงโรงงาน ผมไม่ทราบมาแม่ ผมกับนีคงจะเป็นเนื้อคู่กันนะมั้งแต่แม่รักลูกนะอยากให้ลูกคิดให้ดี ไม่ว่าจะพูดจะคุยกันยังไงเขาก็ไม่เปลี่ยนใจจากพันนีผู้หญิงที่เขาหลงรัก เขาบอกว่าเขาเลือกหล่อนแล้ว ฝ่ายพันนีเองก็รักเขายิ่งรู้ว่าเขามีฐานะดีก็ยิ่งอยากได้เขามากยิ่งขึ้น ปฐมก็เล่าเรื่องที่แม่ขอร้องให้เลิกให้เธอฟังเธอก็พูดว่าเธอน่ะรักเขามากที่สุดรักเท่าชีวิตชาตินี้จะไม่รักใครอีกแล้ว ถ้าผิดหวังจากเขาเธอก็จะไม่ขออยู่อีกแล้วจะเลือกเอาความตายมาปิดฉากชีวิตเธอว่าอย่างนั้นนะ พันนีนี่ผูกใจเขาได้หมดเลยเขาก็ไม่ฟังเสียงพ่อแม่ แม้ว่าเขาจะรักพ่อแม่มากก็ตาม ตกลงพ่อแม่ให้เขาเลือกระหว่างพ่อแม่กับแฟน เขาก็เลือกแฟนพ่อแม่ก็ถามย้ำว่าเขาแน่ใจแล้วเหรอผมมั่นใจครับ อ้าวแล้วลูกจะไม่เรียนต่อให้จบเหรอลูกผมไม่เรียนแล้วล่ะผมจะแต่งงานกันนี้ ทำไมลูกคิดอย่างนั้นนะรู้ไหมว่าต่อไปนะจะคิดถึงตัวเองนะจะต้องเสียใจ ผมมีนีแล้วผมไม่เสียใจอะไรอีกแล้วล่ะแม่ พ่อแม่อยากจะส่งเสียเขาเรียนหนังสือจนจบมหาวิทยาลัยมันเหลืออีก2 ปีเท่านั้นแต่เขาไม่เรียนเขาจะแต่งงานกับพันนี พ่อแม่ก็น้ำตาตกใน ลูกนี่มันเลี้ยงได้แต่ตัวจริงๆ ทั้งสองคนแม้ว่าจะรักลูกยังไงก็แล้วแต่ก็ต้องปล่อยให้ลูกไปตามทาง อันนี้เองมันทำให้ปฐมเรียนไม่จบ ไปอยู่กับพันนีโดยที่พ่อแม่ไม่ได้ให้อะไรเลย เขาก็ไปทำงานโรงงานเดียวกับพันนีเพื่อยังชีพต่อ ก็ไปเช่าห้องอยู่ด้วยกันที่หน้าโรงงานอยู่กันสองคนโดยที่ไม่ได้แต่งงานถูกต้องอะไร พันนีก็คงรู้ว่าตัวเองคิดผิดเพราะว่าพ่อแม่ของเขาไม่ยอมรับแล้วก็ไม่ยกอะไรให้เขาเลยแม้แต่น้อย เธอก็เลยไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันปีเดียวพันนีก็เบื่อหน่ายเขามาก หลังจากหมดหวังจะได้สมบัติพ่อแม่เขาเธอก็เอาใจออกห่างพูดจาตามอารมณ์แสดงความรังเกียจ ทีนี้ปฐมก็เจ็บช้ำมากเมื่อพันนีนอกใจไปกับผู้ชายคนอื่นเขาก็รักเธอมากตามของ้อให้เธอกลับมาอยู่กับเขา แต่ว่ากลับเบะหน้าใส่เขาตามตื้อหนักเข้าก็โดนแฟนใหม่ของเธอชกต่อยเอา ไปโดนซัดเขาบ่อยๆเข้าก็เลยเลิกหวนกลับไปที่บ้าน พ่อแม่ก็ให้อภัยไม่จำเป็นต้องถามเขาเลยว่าเขาไปเจออะไรมาบ้างแล้วจะมีความรู้สึกยังไงบ้างพ่อแม่ก็เชื่อว่าเขาได้ไปเรียนรู้โลกภายนอกแล้ว ทีนี้ปฐมกลับมาแล้วก็ขอเรียนต่อตั้งหน้าตั้งตาเรียนให้จบ พอเขาเรียนจบแล้ว คงจะเป็นเพราะความเจ็บใจเก่าๆมันคงจะผุดขึ้นมา เขาก็เที่ยวได้ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงหลายคนไม่จริงไม่จังอะไรได้เสียแล้วก็ทิ้งขว้างไม่รับผิดชอบ เขาไม่ยอมที่จะรักผู้หญิงคนไหนจริงๆทำเหมือนกับว่าผู้หญิงเป็นของเล่นเป็นทางผ่านไปเท่านั้นเอง เขากลายเป็นคนโกหกแล้วก็ล่อนเป็นไฟพ่อแม่ไม่มีโอกาสได้รู้เรื่อง เพราะว่าเขาทำมันนอกบ้านส่วนในบ้านเขาก็เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ด้วยความเจ็บใจผู้หญิงเนี่ยแหละเขาก็เลยทำลายผู้หญิงแล้วก็ทิ้งทิ้งขว้างๆให้ความหวังกับเธอต่างๆนานาแต่พอได้แล้วก็ทำไม่รู้ไม่ชี้ ผู้หญิงหลายสิบคนก็เจ็บช้ำน้ำใจเพราะเขาก็ยังไม่ยอมหยุด ผู้หญิงบางคนก็เสียใจกินยาตายก็มี มีคนหนึ่งน่าสงสารเป็นเด็กมาจากต่างจังหวัดห่างไกลพ่อแม่มาอยู่หอพักเขาก็ไปจีบเด็กไม่เคยมีแฟนก็เกิดหลงชอบเขา เขาก็ทำลายเธออย่างเลือดเย็นจนพ่อแม่ของเด็กเขามาพบเข้าพอดี ทีนี้เรื่องถึงพ่อแม่ของเขา เขาไม่ยอมรับเขาบอกไม่ได้รักไม่ได้ชอบเขาไม่ยอมแต่งงานกับเด็กคนนั้นเด็กคนนั้นเสียใจมากแต่ว่าเก็บความรู้สึกไว้ บอกพ่อแม่ว่าไม่เป็นไรไม่คิดมากพ่อแม่ก็สงสารลูกแต่ไม่รู้จะทำยังไง ลูกก็บอกไม่ต้องไปทำอะไร ถือเป็นบทเรียนที่เธอโง่เอง พอพ่อแม่กลับไปบ้านนอกอยู่ทางนี้เด็กสาวก็คิดสั้น ผูกคอตายในห้องพักแล้วก็ตายสมใจ เขารู้ข่าวก็ไปร่วมงานศพแต่ว่าพ่อแม่ของฝ่ายหญิงโกรธจัดทั้งด่าทั้งเข้าทำร้ายเขาต้องหนีเอาตัวรอดออกมา ตั้งแต่เขารู้ตัวว่าเป็นต้นเหตุให้เด็กสาวคนนั้นผูกคอตายเขาก็เลิก ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนอื่น จนต่อมาพ่อแม่ก็หาภรรยาให้คนปัจจุบันเนี่ย เขามีอะไรก็เล่าให้เมียฟังหมดไม่มีปิดบังอำพราง เขาเรียนจบได้รับปริญญาตรีมีงานทำแล้วหาเงินเลี้ยงครอบครัวถือได้ว่าเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ใช้ได้ ลูกเมียมีความสุข ทุกเช้าเขาขับรถไปทำงานพร้อมกับภรรยาแล้วก็มีลูกๆไปโรงเรียนด้วย ไปส่งลูกไปส่งเมียแล้วเขาถึงจะไปทำงาน วัยล่วงเข้าหนุ่มใหญ่วัยกลางคนมาเยือนทีนี้ช่วงนี้เองดวงเขาก็ไม่ค่อยสู้ดี ขับรถเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนอยู่เป็นประจำเลย จนเขาเปรยๆว่าจะเลิกขับรถแล้ว เมียถามเขาว่าคิดอะไรอะใจลอยอยู่หรือยังไงฮะทำไมถึงเกิดอุบัติเหตุบ่อยนัก เขาก็บอกว่าเปล่าไม่ได้คิดอะไรแต่ความจริงเขาคิด เขาแวบคิดถึงแฟนที่ผูกคอตายพอคิดถึงก็ปวดหัวในสมองก็เชื่องช้าหนักอึ้ง บางทีมีอาการประสาทหลอนอีกด้วย เสร็จแล้วสิ่งที่ไม่น่าเกิดก็เกิดคือเขาขับรถไปชนกับรถบรรทุกรถเก๋งกับรถบรรทุกก็ลองคิดดูเถอะว่าจะเป็นยังไง รถเก๋งพังเกือบทั้งคันแต่ว่าโชคดีที่เขาไม่ตายแค่สลบเหมือดมีบาดแผลตามเนื้อตามตัวแขนขาหลายแห่ง แต่ว่าไม่ร้ายแรงแผลไม่ลึก แต่สิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนเป็นคนละคนจนลูกๆพากันรู้สึกว่า พวกเขาได้พ่อคนใหม่ กลายเป็นพ่อที่ขี้โม้คุยฟุ้งต่างจากพ่อคนก่อนของพวกเขา สมองเขาได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงจึงทำให้ความจำเกือบจะสูญหายไป มันทำให้เขาเพี้ยนไปจากที่เคยเป็นอยู่ ช่วงที่เขารักษาตัวอยู่เขาจะฝันถึงแฟนที่ผูกคอตายอยู่เป็นประจำ เขาเล่าให้เมียฟังเมียก็ปลอบให้เขาสบายใจอย่าคิดมาก เมียก็พยายามพาเขาไปรักษาหลายโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ดีขึ้น เขาก็ยังเพี้ยนคุยเรื่องความมั่งมีขี้โอร่ำไปรู้จักคนนั้นรู้จักคนนี้รู้จักคนใหญ่คนโตกลายเป็นตัวตลกให้คนอื่นหัวเราะ มีคนพูดว่าเขาเป็นบ้าเป็นโรคประสาทไปแล้ว เขาก็เลยต้องออกจากงานมาอยู่บ้านเพราะว่าเจ้านายเกรงเขาจะทำงานเสียหายก็เลยให้เขาออก พอออกจากงานมาก็อยู่บ้านทั้งวันพูดคนเดียวเพราะไม่มีเพื่อนคุย แต่ถ้าเพื่อนพ้องหรือว่าคนอื่นไปหาเขาจะคุยจ้ออวดนั่นอวดนี่ คนแก่ๆแถวนั้นก็ชอบพูดกันบอกว่าเนี่ยเขาได้รับกรรมแล้ว กรรมเขาก็ทำมาไว้กับผู้หญิงหลายคนรวมทั้งเด็กผู้หญิงสาวที่ผูกคอตายคนนั้นด้วยครับ นั่นก็เป็นเรื่องของบาปบุญคุณโทษอีกเรื่องหนึ่งครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ มีคำพระอยู่ประโยคหนึ่งที่ผมเคยนำมาก่อนที่จะเริ่มรายการก็จะต้องบอกท่านผู้ฟัง ปาปานิกัมมานิกโรนติโมหา แปลว่าคนมักจะทำบาปทำกรรมด้วยความหลงผิด กรรมชั่วนี่มักจะเกิดกับคนที่ประมาทขาดสติแล้วก็รู้เท่าไม่ถึงการ อย่างเช่นเรื่องที่เกิดขึ้นที่โรงงานสเตนเลสนะครับเมื่อปี 2511 โรงงานนี้ผลิตเครื่องใช้ในครัวเรือนมีพนักงานมากเป็นจำนวนพันทั้งผู้หญิงผู้ชาย ทุกคนต่างก็มาดำเนินอาชีพตามที่ตัวเองถนัดก็เพื่อปากและท้องของตัวเองและครอบครัวจะได้มีชีวิตรอดจากการอดตายไปวันๆเพราะว่าค่าแรงสมัยเมื่อปี 2511 นี่คนงานธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีความรู้นี่ก็ได้ค่าแรงวันหนึ่ง 7.50 บาทถึง 16 บาทเท่านั้นแหละ ขนาดจบช่างกลยังเริ่มแค่18 บาท 20 บาท ก็นับว่าสูงเอากัน สำหรับที่นั่นนะ เช้าวันนั้นก็ปรากฏว่ามีคนงานใหม่เข้ามาคนหนึ่งเป็นผู้ชายรูปร่างล่ำสันผิวขาวแต่งตัวด้วยเสื้อกางเกงเก่าๆแต่ก็สะอาดเรียบร้อย ลักษณะเด่นของแกก็คือศีรษะนี่ค่อนข้างจะโหนกโหนกทั้งข้างหน้าข้างหลังแสดงเป็นผู้มีปัญญาดีกิริยาก็เรียบร้อยพูดจาดีอายุประมาณสัก25 ปี ก็นับว่ามีอายุมากที่สุดแล้วสำหรับคนงานธรรมดาในแผนกนี้ คือมีค่าแรงเพียงแค่8 บาทถึง12 บาทนะ ทีนี้ทุกคนก็เลยเรียกแกว่าพี่เพราะว่าดูแกจะมีอายุมากกว่าคนอื่นนะ ก็ถามกันพี่อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่อยู่ที่ไหนพี่มีครอบครัวแล้วหรือยังพี่มีลูกกี่คน อันนี้ก็เป็นคำถามสำหรับต้อนรับ คนใหม่ที่เข้ามาเป็นคำถามธรรมดาธรรมดา คนเข้าใหม่ก็จะต้องได้รับแทบจะทุกคนละแกก็บอกว่าพี่อายุ25แล้ว พี่เป็นโสด พ่อแม่ก็เสียหมดแล้วพี่เป็นกำพร้าอาศัยอยู่กับญาติ พี่ชื่ออาจ แล้วน้องแล้วชื่ออะไรกันบ้างล่ะบอกให้พี่รู้บ้างสิ พี่อาจนี่แกเป็นคนสุภาพเรียบร้อยพูดไปก็ยิ้มไป ที่นี่อยู่ไปหลายๆวันสังเกตเห็นว่าพี่อาจนี่แกใส่เสื้อผ้าอยู่ชุดเดียวมาโดยตลอดแต่ก็สะอาดเหมือนกับชื่อแกแหละนะ กลางวันแกก็เอาข้าวใส่อับมากินที่โรงงาน กับข้าวก็มีแต่ไข่ใบเดียวบ้างเศษอาหารเล็กๆน้อยๆบ้าง นี่แสดงว่าแกจนมากค่าแรงก็น้อยมองดูแล้วก็น่าสงสาร แต่ว่ากรรมเก่าของแกก็มีจนได้ครับ ขนาด เรียกว่า เหมือนกับหนีร้อนมาพึ่งเย็นแล้วอ่ะมาได้งานทำแล้วหนีความจนมาได้หน่อยก็ยังมีกรรมอีก นะ พี่อาจแกสนิทกับคนงานเก่าแกก็คุยเรื่องชีวิตเก่าๆในอดีตสู่กันฟังว่าแกน่ะเกิดมาอาภัพตอนพ่อแม่มีชีวิตอยู่นะพี่เป็นลูกคนเดียว ญาติข้างพ่อข้างแม่ก็ไม่ค่อยมี ฐานะพ่อแม่ก็ไม่ดีนะคนจนๆนะญาติน้อยไม่ค่อยมีใครเขานับญาติด้วยหรอกนะ เสร็จแล้ว พ่อเนี่ยก็ส่งให้เรียนจนจบม.8 สมัยนั้น พอ เรียน จะสอบเรียนต่อ พ่อแม่ก็ด่วนเสียกันทั้งสองคนในเวลาไล่เลี่ยกัน พี่ก็เลยต้องออกเรียนกลางคันหางานทำไปเรื่อยๆอดบ้างกินบ้างเส้นสายไม่มี ได้มาเข้าทำงานที่นี่ก็นับว่าโชคดีแล้ว ตอนนั้นนะพี่ตกงานมาหลายวันเงินทองก็ไม่มี ดีว่าอาศัยเขานอนได้แต่ก็ต้องให้เงินเป็นค่าเช่าเขา ถ้าไม่มีเงินเขาก็ไล่พี่ทุกครั้งละบางทีพี่ก็ต้องไปนอนวัด โอ้พี่อาจจบตั้งม.8 แล้วพี่มาทำงานอย่างนี้ทำไมอ่ะ พี่รู้เปล่าที่เนี่ยถ้ามีความรู้จะได้ค่าแรงสูงกว่าคนงานธรรมดามากนะครับพี่จบม.8 จริงหรือเปล่าอ่ะ คนหนึ่งในกลุ่มพูดในทำนองไม่เชื่อคำพูดของพี่อาจแต่พี่อาจก็ยืนยัน ฉะนั้นพอลับหลังก็มีคนเอาไปนินทากันหลายคน ข้าว่าพี่อาจนี่แกโม้อ่ะ ไม่จริงอ่ะจบม.8 แกจะมาทำงานแบบนี้จะจบจริงป่านนี้แกหางานดีๆทำไปแล้ว โม้นี่แบบนี้ ส่วนมากจะพูดกันแบบนี้ แล้วก็คอยเบรกพี่อาจอยู่บ่อยๆแต่พี่อาจก็ยิ้มเสมอกับทุกๆคนจนกระทั่งถึงวันปีใหม่ทางบริษัทเขาจัดแข่งฟุตบอลระหว่างแผนกต่อแผนกแล้วก็ยังจัดแข่งระหว่างคนงานพวกช่างกับหัวหน้าแล้วก็เสมียน ระหว่างเดินเข้าสนามรอแข่งคนงานในแผนกเดียวกับพี่อาจซึ่งเป็นคนเก่าแล้วก็หัวหน้าแผนกนี้ซึ่งจะลงแข่งฟุตบอลนัดนี้ด้วยกันนะ หัวหน้าและลูกน้องที่ชอบสอพลอก็คุยกับหัวหน้าหัวหน้า พี่อาจที่อยู่แผนกเรานี่เขาคุยโม้ว่าเขาเรียนจบม.8นะครับจริงหรือเปล่าฮะ เขาพูดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแล้วการงานเขาเป็นยังไง ชวนพวกเองคุยกันทั้งวันสิท่า ทีนี้มันก็เข้าตำราพอเจ้านายว่าขี้ข้าพลอย ต่างก็รายงานเอาหน้ากันแทบจะไม่หายใจก็เลยพูดเกินความเป็นจริง เกินกว่าที่พี่อาจเล่าให้ฟังสิด้วย ทำงานก็อย่างนั้นนะหัวหน้าท่าทางก็ยืดเป็นบ้าเลยโอ้โคตรโม้เลยแบบนี้หัวหน้าฟังแล้วก็เงียบๆไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเอง วันรุ่งขึ้นคนงานในแผนกนั้นก็แปลกใจไปตามๆกันเพราะว่าพี่อาจไม่มาทำงาน ก็ถามหัวหน้าหัวหน้าก็บอกว่า ผมคัดชื่อไล่ออกไปแล้ว คนงานพอรู้ก็หน้าแห้งไปตามๆกันเพราะว่าไม่ได้พูดให้ถึงขนาดไล่ออกแต่พูดเพราะความอิจฉากันมากกว่าแต่ก็เฉยๆไป ตกตอนเย็นกลับบ้าน หนึ่งในพวกประจบจนได้เรื่องคนหนึ่งกลับมาถึงบ้านก็พบพี่อาจนั่งรออยู่หน้าบ้าน กำลังคุยกับภรรยาของเขาอยู่ พอพี่อาจเห็น ก็ถามเขาว่า น้องทำไมอยู่ดีๆพี่ถึงถูกไล่ออกไม่รู้พี่ทำอะไรผิดเหรอ ตอนเช้าพี่จะปั๊มบัตรหาไม่เจอ ไปถามแผนกบุคคลเขาบอกไล่ออกแล้วพี่งงแล้วก็เสียใจด้วย ว่าพี่เนี่ยจะกินข้าวที่ไหนพี่จะนอนที่ไหนคนที่พี่อยู่ด้วยเขาคงไล่พี่แน่พี่ไม่มีเงินให้เขาอะตอนนี้พี่ไม่มีเลย พี่อาจจะเล่าเสียงละห้อยน่าสงสารน้ำตาคลอเบ้า ในคนนั้นก็เลยควักเงินให้ไป10 บาทแล้วก็บอกปัดไปทุกเรื่องทั้งที่พี่อาจขอนอนด้วยเพียงคืนเดียวเขาก็ไม่ยอม เวลานั้นเขาไม่รู้เลยว่าเขาได้ก่อกรรมหนักขึ้นแล้วโดยไม่นึกมาก่อนว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะต้องประสบเหตุการณ์อย่างที่พี่อาจประสบเช่นเดียวกัน ใช่ครับคนงานคนนั้นได้รับกรรมทันตาเห็นไม่นานมานี้ เขาไปเกณฑ์ทหารแต่ลืมเขียนใบลาก่อนพอกลับมาก็ต้องงงเพราะไม่มีบัตรให้ปั๊ม ไปถามใครๆก็บอกว่าถูกพักงาน ทั้งที่มีความผิดเพียงนิดหน่อยทั้งยังเป็นคนเก่าและเป็นนายช่างเสียด้วย น่าประหลาดชีวิตเขาต้องตกงานหลายครั้งหลายหนลูกเมียต้องลำบากไม่ว่าจะทำที่ไหนดียังไงสุดท้ายก็ต้องถูกไล่ออกเสมอเป็นเวลาหลายปีนะ ถ้าไม่ใช่กรรมที่เขาก่อเองแล้วจะเป็นอะไรอีกล่ะนะ เสร็จแล้วรายต่อไปก็เหมือนกัน ชุดเดียวกับที่เป็นสาเหตุให้พี่อาจต้องออกจากงานโดยไม่มีเหตุมีผลนั่นแหละ เป็นหนึ่งในพวกประจบนะต่อมาก็ต้องถูกออกอีกคนไปทำบริษัทอื่นก็เกิดการประท้วงถูกออกจากงานอีก ทำที่ไหนก็ต้องถูกออกในเวลาไม่นาน จนถึงกับเลิกกับภรรยา ได้รับทุกขเวทนาไปตามสมควรปกติคนนี้เป็นช่างที่มีฝีมือดีมากทำงานเก่งไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเขาเลย แต่ก็เกิดจนได้ถ้าไม่ใช่ผลกรรมชั่วที่ก่อด้วยความประมาทขาดสติแล้วจะให้เรียกว่าอะไร สรุปแล้วคนงานที่พูดคราวนั้นจนทำให้พี่อาจตกงานโดยใช่เหตุนี้ต้องถูกออกงานหมดทุกคน เท่าที่คุณณรงค์ที่เล่าเรื่องนี้จำได้มีถึง 4-5 คนออกโดยสาเหตุเดียวกันนะ ก็ คงจะไม่อาจจะเล่าละเอียดได้หมดทุกคนเพราะว่าทุกคนก็ยังมีชีวิตอยู่ทั้งนั้น แล้วก็คุณณรงค์ที่เล่าเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนี้ แกก็บอกยืนยันว่ากรรมมีจริงจะสนองแก่ผู้ก่ออย่างแน่นอนถ้าเขาเหล่านั้นยังใช้ชีวิตประมาททั้งกายวาจาใจที่ล่วงกระทำกรรมไปต้องได้รับมรดกกรรมเป็นของตัวเองครับท่านทั้งหลายจงประกอบแต่กรรมดีเถอะครับ มรดกกรรมก็จะได้รับแต่มรดกที่ดี มาถึงเรื่องสุดท้ายท่านผู้ฟัง เรื่องของนางตุ่มนะ นางตุ่มนี่เป็นผู้หญิงม่ายอายุ47แล้ว ชื่อตุ่มเนี่ยสมดีเพราะว่ารูปร่างแกก็เหมือนชื่อแหละ อ้วนอย่างกระตุ่ม ผิวขาวหน้ากลม รูปร่างเตี้ยหน้านี่ใหญ่บานแฉ่งเนี่ย เวลาเดินก็ไม่เหมือนมนุษย์ทั่วๆไปนางตุ่มเดินเหมือนช้าง ย้ายก้นไปย้ายก้นมาช้าๆนางตุ่มนี่เริ่มแรกเริ่มเดิมทีนี่ อาชีพทำก๋วยเตี๋ยวขายเช้าขึ้นมาทุกคนในซอยก็จะเห็นนางตุ่มเดินเข็นรถขายก๋วยเตี๋ยวไปตามซอยเนี่ย นางตุ่มก่อนที่จะเป็นม่ายก็เคยแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งแต่หลังจากที่แต่งงานกันได้เพียงแค่3 วันผู้ชายหนีหายไปไหนไม่รู้ หายไปอย่างไร้เหตุผล ตัวของนางตุ่มเองก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่านางตุ่มนะมีความผิดอะไรสามีที่เพิ่งจะแต่งงานกันได้แค่3 วันก็กลับต้องตีจากไปซะแล้ว ก็มีคนที่พอจะรู้ถึงสาเหตุอันนี้อยู่เหมือนกันคือพ่อกับแม่ของนางตุ่มเองอะ บอกว่าที่สามีนางตุ่มต้องตีจากไปก็เพราะนิสัยอันชั่วร้ายของนางตุ่มนั่นเองพูดจาก็โกหก มดเท็จหาความจริงอะไรจากปากนางตุ่มไม่ได้เลยสักเรื่องเดียว พ่อแม่นางตุ่มเล่าว่าสามีนางตุ่มเนี่ยเป็นคนที่ซื่อตรงไม่เคยคดโกงใครทั้งนั้นแหละหรือว่าจะพูดเท็จพูดโกหกกับใครสักคนก็ยังไม่เคย แต่งงานกับนางตุ่มได้แค่3 วันเขาก็ตีจากไปก็จากนิสัยนางตุ่มนี้เอง แสดงให้เห็นว่านางตุ่มนี้ไม่สามารถจะคุ้มความเลวร้ายของตัวไว้อยู่จริงๆแสดงออกมาให้สามีเห็นอย่างเร็วเลยแบบน้ำกับน้ำมันเนี่ยมันจะรวมกันได้ไงในที่สุด สามีของนางตุ่มก็เก็บเสื้อเก็บผ้าหนีจากนางตุ่มไป3 วันเท่านั้นแหละ นางตุ่มที่อุตส่าห์วางท่าเป็นคุณนายอยู่ได้แค่3 วัน เพราะว่า3 วันที่แต่งงานกันนี่สามีนางตุ่มได้ขอให้นางตุ่มเลิกขายก๋วยเตี๋ยว ก็คงคิดจะเลี้ยงดูอย่างดีนะ ทีนี้ ก็เลยเลิกก็เลยหยุดจะเป็นคุณนาย พอสามีหนีจากไปแล้วนางตุ่มก็เลยต้องหันมายึดอาชีพเดิมคือขายก๋วยเตี๋ยวแหละ แล้วก็ตอนบ่ายวันหนึ่งก็ นับว่าวันนั้นเป็นวันโชคดีสำหรับนางตุ่ม มีผู้ชายแก่อายุสัก50 กว่าแล้วมาซื้อก๋วยเตี๋ยวนางตุ่มกิน นางตุ่มก็ตาหวานเชื่อมเนี่ยเพื่อจะได้ทอดสะพานให้ตาแก่คนนี้ เพราะท่าทางตาแก่คนนี้คงจะมีสตังค์เป็นที่หมายใหม่ให้กับนางตุ่มได้ถึงจะไม่หล่อแต่นางตุ่มเองก็ไม่ใช่ว่าจะสวยนี่นะ แต่ว่าผู้ชายแก่คนนี้ก็ยังทำงานมีเงินเดือน ทอดสะพานให้กับตาแก่เนี่ยเพียงบ่ายวันนั้นจากวันนั้นเป็นต้นมา ตาแก่คนนี้ก็มาเป็นลูกค้าประจำนะซื้อก๋วยเตี๋ยวกันไปก็ตาหวานใส่ให้แก่กัน จนในที่สุด ตาแก่ที่ชื่อตาอู๊ดเนี่ยก็ตัดสินใจพูดกับนางตุ่มกันอย่างตรงๆเลยว่าพอใจตัวนางตุ่มมาก นางตุ่มเองก็สุดแสนจะดีใจที่จะได้สามีเป็นตัวเป็นตนอีกครั้ง แต่ปัญหาของนายอู๊ดเนี่ยยังมีคือนายอู๊ดเนี่ยเขามีเมียมีลูกอยู่แล้ว นางตุ่มไอ้ความที่อยากจะได้ผัวเขามาเป็นของตัวเนี่ยนางตุ่มก็พยายามทำทุกวิถีทาง เขียนจดหมายไปบอกกับเมียหลวงเขามั่ง ว่าที่นายอู๊ดหายจากบ้านมาหลายๆวันก็เพราะนายอู๊ดมากินอยู่กับตัวเองที่บ้าน นางตุ่มทำทุกสิ่งในความชั่วช้าโดยที่ไม่นึกละอายแม้แต่สักนิด และดูเหมือนว่าจะเป็นที่พอใจสำหรับนายอู๊ดไม่ใช่น้อยก็เมียหลวงนายอู๊ดนะแกพูดโกหกกับใครเป็นซะที่ไหนอะ เรียกว่าอยู่กินกับนายอู๊ดมาเนี่ยเหมือนกับผ้าดำกับผ้าขาวนั่นแหละนะ แต่ว่า เมียเขาไม่โกหกอะแต่ว่าตาอู๊ดผัวนี่ กระล่อนจริงๆโกหกเป็นไฟเลยนั่นแหละ เหมาะสมกับนางตุ่มแล้วเหมือนกับนรกส่งมาให้คู่ควรกับนายอู๊ดโดยแท้จริงทีเดียว คนชั่วมาเจอกับคนชั่ว เมียหลวงนายอู๊ดก็เลยต้องยอมหลบทางให้คนชั่วทั้งสองโดยการขอเลิกแต่โดยดี ก็เป็นใครใครจะไม่ขอเลิกเราไปอยู่หลบอยู่กับนางตุ่มมาแหละไปช่วยนางตุ่มขายก๋วยเตี๋ยวบ้านช่องลูกเต้าไม่เคยมาดูแล วันแต่งงานระหว่างนางตุ่มกับนายอู๊ดมาถึง นางตุ่มก็คิดอยู่ในใจว่าสามีคนนี้ก็คงไม่เหมือนคนก่อนแน่ๆที่แต่งงานกันเพียงแค่3 วันก็เปิดไปแล้ว อยู่กินกันอย่างมีความสุขระหว่างนางตุ่มกับนายอู๊ด แต่แล้วปัญหาก็ เริ่มเกิดขึ้นมาและปัญหาก็เกิดมาจากตัวของสองผัวเมีย คู่นี้แหละ คืออาชีพที่ขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เงินมันจะน้อยเกินไปสำหรับคนทั้งสอง นายอู๊ดนี่พอจะมีความสามารถพิเศษในเรื่องหาปลา เขาก็ยุยงให้นางตุ่มเปลี่ยนอาชีพจากขายก๋วยเตี๋ยว มาเป็น ข้าวหลามปลาลูกคอก ทำข้าวหลามลูกปลาลูกคอกขาย นางตุ่มเองก็มีความสามารถในเรื่องเวรเรื่องกรรมนี้อยู่เหมือนกัน วันๆนางตุ่มจะทำข้าวหลามปลาลูกคอกขายวันหนึ่ง50-60 กระบอกกำไรงาม ก็นายอู๊ดเป็นคนหาปลาลูกคอกไม่ต้องลงทุนอะไรมากลงแต่แรง เป็นอาชีพที่ทรมานสัตว์เป็นอย่างมากก็ด้วยความโหดร้ายของนายอู๊ดและนางตุ่มนี่แหละต้องใช้ปลาลูกปลาสดๆนี่ใส่ลงไปในกระบอก ทีนึงตั้งเยอะแยะ ทั้งคู่ต่างไม่มีลูกด้วยกันการค้าขายข้าวหลามปลาลูกคอกก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ เรียกว่าทำบาปขึ้นนะ ที่สุดนางตุ่มก็ตัดสินใจไปชวนน้องสาวที่ทำโรงงานนะมาช่วยงานตัวโดยให้ออกจากงานประจำมา น้องสาวนางตุ่มนี่ชื่อนางตา นางตาเองก็ไม่ใช่สาวหรอกเป็นม่ายเหมือนกันนะพอๆกับนางตุ่มมาแหละ พอมาอยู่ที่บ้านของนางตุ่มแล้วนางตาก็ช่วยงานบ้านงานเรือนทุกอย่างแม้แต่จะซักรีดเสื้อผ้าให้กับพี่เขยคือนายอู๊ด จากความที่เป็นคนขยันอย่างนี้นายอู๊ดก็เกิดความพึงพอใจในตัวของน้องเมียขึ้นมาซะแล้ว วันหนึ่งถือว่าโอกาสอำนวยสำหรับนายอู๊ดกับนางตา เพราะว่าวันนั้นนางตุ่มไปตลาดเกิดไปติดฝนอยู่ที่ตลาดกลับบ้านไม่ได้เสียที ต้องอยู่รอจนกว่าฝนจะหยุดตกนางตาก็ต้องอยู่กับบ้าน2 ต่อ 2กับพี่เขย ความรักที่แอบฝังอยู่ในอกนานมาแล้วก็ระเบิดขึ้นบรรยากาศก็อำนวย นายอู๊ดกับนางตาก็เลยได้เสียกันนางตุ่มก็ยังไม่กลับมาสักที จนนางตุ่มกลับมาบ้านทั้งสองคน นางตุ่มก็เห็นอย่างเต็มลูกตาทั้งสองข้างไอ้ความน้อยใจเสียใจทำให้นางตุ่มต้องเดินหนีออกจากบ้าน ไม่อยากจะเห็นภาพอันบาดตาบาดใจ ตอนที่เดินมาเรื่อยๆฝนก็เกิดเทกระหน่ำลงมาอีก นางตุ่มเป็นโรคแพ้ฝนอยู่แล้วก็มองหาที่หลบฝนจนแล้วจนรอดก็ไม่มีที่จะให้หลบ สายตาก็มองไปเจอท่อน้ำขนาดใหญ่เท่ากับท่อส้วมสำหรับกันน้ำท่วมถนนนั่นน่ะ แต่ก็เป็นถนนธรรมดาเป็นดินและเป็นลูกรังปนกันอยู่นางตุ่มก็ตัดสินใจมุดหนีหลบฝนเข้าไปในท่อกันน้ำนั้น ขณะที่นางตุ่มกำลังคลานมุดเข้าไปหลบฝนนั้นดินก็กำลังจะพังคลืนลงมาทับถมปากท่อข้างหน้า ดินพัง พอดีมืดสนิท ความกลัวตายทำให้นางตุ่มพุ่งตัวปราดปราดไปคุ้ยดินและหินที่พังมาปิดปากท่ออย่างลืมตัวดินมันถูกน้ำฝนเซาะจนพังลงมามากมาย อากาศหายใจก็น้อยลงทุกที นางตุ่มก็กลัวมากแล้ววินาทีนั้นนางตุ่มก็นึกไปถึงไอ้ข้าวหลามปลาลูกคอกที่ปลามันต้องตายเพราะความร้อนแล้วตัวของนางตุ่มเองก็ต้องตายเพราะความหนาวเย็นแต่มันก็จะไม่แตกต่างกันละ มันอยู่ในท่อเหมือนกัน นางตุ่ม เริ่มสำนึกผิด ว่านางตุ่มแย่งนายอู๊ดมาจากเมียเก่าของเขาแล้วนางตุ่มก็ถูกนางตาน้องสาวแท้ๆแย่งนายอู๊ดไปอีก นั่นคือวินาทีสุดท้ายที่นางตุ่มสำนึกนะ จากนั้นดวงวิญญาณนางตุ่มก็ลอยไปจากร่าง ปรากฏว่า5 วันแล้วที่นางตุ่มหายไปจากบ้าน แต่ดูเหมือนทั้งนายอู๊ดนางตาก็ไม่มีใครสนใจกับการหายตัวไปของนางตุ่มนะ ก็อยู่กันแต่ในบ้าน เป็นผัวเป็นเมียกันจนกระทั่งมีชาวบ้านคนหนึ่งเขาวิ่งหน้าตาตื่นมาบ้านนายอู๊ดก็บอกว่าพบศพผู้หญิงนอนตายอยู่ ในท่อน้ำ นายอู๊ดกับนางตาไปดูก็ต้องเบือนหน้าหนีประสบหน้ากลัวเน่าพองจนท้องแตกออกมาแล้ว ใบหน้าศพจำไม่ได้มันพองจนใสเป่งเป็นสีเขียวคล้ำ ฝ่ามือทั้งสองของศพมีแต่รอยฉีกขาด ถลอกจนเห็นกระดูกนิ้วแสดงว่าแกพยายามตะเกียกตะกายตะกุย เสื้อผ้าและผ้านุ่งก็ขาดรุ่งริ่งแต่ว่านางตาก็พอจะจำได้จากเศษเสื้อที่ติดอยู่ เสื้อลายดอกนางตุ่มใส่ไปเป็นวันสุดท้าย นางตาก็แสนจะใจดำขนาดจำได้ว่าเป็นเสื้อของนางตุ่มพี่สาวก็ยังแกล้งทำไม่รู้ว่าใคร ศพนางตุ่มที่ควรจะมีญาติก็เลยต้องกลายเป็นศพไม่มีญาติไปซะแต่ทางวัดก็ยังช่วยเอาบุญจัดงานศพให้นางตุ่ม ผลดีตกเป็นของนางตาที่สุดท้ายก็ได้ครอบครองในอู๊ดแต่เพียงผู้เดียวแต่สักวันหนึ่งเถอะกรรมก็ต้องตามทันเช่นเดียวกับนางตุ่มพี่สาวของตัวเองนั่นแหละ นั่นก็เป็นเรื่องเวรเรื่องกรรมอีกเรื่องหนึ่งที่เอามาเล่า สู่กันฟังวันนี้ครับ